สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการคิดเลขเร็วจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับครั้งนี้รางวัลที่หนึ่งเป็นเลขพาลินโดรมด้วยนะครับ แบ่งครึ่งสะท้อนซ้ายขวาเป็นเลขชุดเดียวกันนะครับ มีเลขหน้าสามตัวที่เป็นพาลินโดรมอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยสาม อ่าแปดสามแปด นะครับ ค่อนข้าง น่าประทับใจมากอ่า เรามาที่ การละเล่นของเราเลยนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งโจทย์เป็นแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดคำตอบคือ เจ็ดสิบสามนะครับ อ่าเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามนะครับความคุ้นชินของแม่สูตรคูณที่ใกล้เคียงก็คือเก้า นะครับคูณแปด อ่าได้เจ็ดสิบสองนะครับเราก็หาหนึ่งมาบวกนะครับเก้า สาม สามก็ได้แล้วนะครับแปดก็มีแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็ห้าหารห้าก็เป็นหนึ่งได้มาดูนะครับว่าเขียนยังไงได้ อ่ะนี่ครับสามคูณสามได้เก้า เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง ห้า สองตัวหารกันเป็นหนึ่งนะครับแปดเหลือนะครับเอามาเป็นเลขชี้กำลังของหนึ่งซะ ก็จะทำให้ จัดการแปดตัวนี้ได้นะครับบวกกันได้เจ็ดสิบสามตามที่คำนวณไว้ก่อนหน้า ข้อที่สองโจทย์คือแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดคำตอบ สองร้อยเก้าสิบนะครับ อ่าสองร้อยเก้าสิบพอเห็นห้าแฟกหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสอง นะครับ ก็ได้สองร้อยสี่สิบและขาดอีกห้าสิบนะครับ ส่วนห้าสิบนั้นอ่า ก็คิดอยู่นานจนได้สูตรที่น่าประทับใจนะครับ ก็เป็น i คูณ i นะครับคนอื่นอาจจะคิดได้แล้วแหละแต่ว่าครูเพิ่งเคยได้ใช้ นะครับ ก็รู้สึกประทับใจเพราะว่า เลขมันสวยดีนะครับ i ตั้งแต่สามถึงห้า โอเคนะครับ อันนี้มาดูว่าเขียนแบบดีๆเป็นยังไงนะครับอันนี้คือห้าแฟกนะครับส่วนสองเนี่ย มาจากการถอดรากที่สามของแปด แต่แปดเหลือครับก็เลยเอาแปดมาซ้อนแปดแล้วถอดรูททีหนึ่งก่อนให้เป็นแปด นะครับตรงนี้ก็จะได้สองร้อย สี่สิบแล้วนะครับส่วนซิกมา i คูณ i i เท่ากับสามถึงห้าเนี่ยมันก็คือสามคูณสามได้เก้านะครับแล้วก็สี่คูณสี่ได้สิบหก แล้วก็ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าบวกกัน บวกกันได้ห้าสิบสวยมากเลยครับครูว่าครูจะจำสูตรนี้ไว้ในใจ เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ อ่าคำตอบได้สองร้อยเก้าสิบ ข้อถัดไปโจทย์เป็นแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดคำตอบเป็น แปดร้อยสามสิบแปดนะครับในระดับมัธยมเนี่ยถ้า ถ้ามีตัวเลขเพียงพอคือมีหกแฟก เจ็ดร้อยยี่สิบนะแล้วก็ห้าแฟก หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยรวมกันแล้ว ก็ได้แปดร้อยสี่สิบอ่าเห็นไหมก็ เกินไปแค่สองเองเราก็หาสองมาหักลบ นะครับมาดูอันนี้สามแฟกได้หกแล้วก็แฟกอีกทีได้เจ็ดร้อยยี่สิบ ห้าแฟกได้หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นแปดร้อยสี่สิบและสองหามาจากห้าลบสามได้สองนะครับแปดเกินสองตัวก็นำมาหาร กันกลายเป็นหนึ่งเอามาคูณก็ได้ตัวเดิมคำตอบก็จะเป็นแปดร้อยสามสิบแปด โอเคข้อถัดไป แปด สาม ห้า ห้า สาม แปดคำตอบเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับถ้าใครเคยคิดเลขเร็วบ่อยๆเนี่ยห้าสิบเอ็ดนะมันจะมีหน้าเลขน่ารักคูณกัน นะครับคือสาม คูณสิบเจ็ดนะครับพอดีว่าเราได้เลขเลขท้ายเลขกินของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่มีตั้งหกตัวเนี่ย มันก็เลยมีเลขมากเพียงพอที่จะหาสิบเจ็ดได้นะครับ อ่ามาดูว่าเขียนยังไง นี่ครับสาม สิบเจ็ดก็ห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สามแฟกก็หกแล้วก็อีกหนึ่งก็มาจาก แปดหารแปดครับได้ห้าสิบเอ็ดพอดี ครับ ข้อสุดท้ายโจทย์แปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับคำตอบเป็นแปดร้อยหกนะครับเลขใกล้เคียงอันแรกก็คือหกแฟกได้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบขาดอีกเท่าไหร่ได้แปดร้อยหก ขาดอีก แปดสิบหกใช่ไหมครับแปดเราก็มีสิบเราก็มีหก เราก็มีจากสามแฟกงั้นสบายมากนะครับ อ่า นี่ครับสามแฟกได้หก หกแฟกได้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับส่วน อ่าแปดสิบหกนี่เลยแปดคูณสิบก็ได้แปดสิบ แปดเกินมาก็เลยซ้อนคูณกันแล้วก็ใส่รูทออกเพื่อให้เหลือตัวเดียว หกก็มาจากสามแฟกนะครับคำตอบเป็น แปดร้อยหกนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะสนุกกับการคิดเลขเร็วของสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ว่าเราจะถูก <laughs> ฉลากหรือไม่นะครับพบกันใหม่ รอบหน้านะครับขอให้โชคดีในการเสี่ยงโชคทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ